สวัสดีค่ะ วันนี้ขออนุญาตลงเป็นคลิปสั้นๆนะคะ เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อย ซึ่งบางคนอาจจะรู้แล้ว บางคนอาจจะยังไม่ทราบนะ เผื่อจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนที่ยังไม่เคยทราบมาก่อนนะคะ คือพอดี เราได้ไปเที่ยวทางภาคเหนือเนาะ แล้วเราก็ไปเจอร้านขายชา ซึ่งโอเค เราก็คุยกันว่า เออ ชาแต่ละชนิดเป็นยังไงอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็คุยกันว่า เวลาทานชาทำไมท้องผูกนะคะ เราก็ได้เกร็ดเล็กๆน้อยๆมาว่าวิธีการชงชาที่ถูกต้องนะคะ ก็คือไม่ควรแช่ใบชาอยู่ในน้ำร้อนเนี่ยเกิน 1 นาที เพราะว่ายิ่งแช่นาน คาเฟอีนก็จะออกเยอะ พอคาเฟอีนออกเยอะปุ๊บเนี่ย มันก็จะทำให้เราท้องผูกได้ ด้วยความที่น้องเขาน่ารักอะนะ แนะนำเราจน ตอนแรกจะซื้อแค่ชา เราก็ได้อุปกรณ์เข้ามาด้วยนะคะ ก็คือชง 1 ครั้งเนี่ย ก็จะใส่ใบชาไปประมาณ 1 ช้อนเนาะ 1 ช้อน เสร็จแล้วก็ เราก็จะใส่น้ำร้อนลงไป ล้าง ทำความสะอาดอันนี้ก่อนนะคะ อันนี้มันดีตรงนี้อ่ะ พี่ชอบตรงนี้ ก็คือมันกดปุ่มนะคะ แล้วน้ำมันจะลงไปข้างล่าง อันนี้ก็คือเป็นการล้างทำความสะอาดทิ้งไปรอบหนึ่ง เสร็จแล้วทีนี้ก็คือเขาก็ให้เราใส่น้ำร้อนลงไปในนี้นะคะ แล้วก็แช่ไว้ไม่เกิน 1 นาที หรือจริงๆ 30 วินาทีก็ได้แล้วนะคะ 30 วินาทีผ่านไปนะคะ เราก็จะกดตรงนี้ ให้น้ำมันลง เนี่ย อันนี้ก็คือทานได้แล้ว แค่นี้ก็คือถ้าทำแบบนี้ อันนี้ก็คือจะเป็นชาที่มีประโยชน์ แล้วก็อีกอันนึงที่เขาบอกเราเนาะ เขาบอกว่าชาพวกเนี้ยไม่ควรที่จะชงเป็นแบบชาเย็นเนาะ อันนี้เราก็ไม่รู้มาก่อนเหมือนกัน ก็คือ เขาบอกว่าชาพวกนี้เหมาะกับกินเป็นชาร้อนเท่านั้น ไม่เหมาะกับการมาทำเป็นชาเย็นเลยเนาะ อ่ะ โอเค วันนี้ขอ เป็นคลิปสั้นๆแค่นี้นะคะ เป็นแบบเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเนาะ แล้วก็เผื่อจะมีประโยชน์กับหลายๆคนนะคะ โอเค ขอบคุณมากนะคะที่ติดตาม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ